แม่พินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับอืม
ครับผมสวัสดีครับ
ะ
อืม
ผม
เอาเป็นจังไดงวดที่แล้ว
แม่
หวยงวดที่แล้วซื้อกระถือกันแล้วเนาะเก้าห้าหนึ่ง
วางใน เออ โอ
มาของสุด้ท้ายบ่แม่
อื ม
โค้งสุดท้ายเนาะบ่ายสองเนาะโทรไปบอกก็คือบ่อยากติดจะคน
ป้า
โอ
เออ้
เก้าหาหนึ่งเลย
เก้าห้าหนึ่งเต็มๆเลยเนาะ
บ่ายสอง
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
โทรหาไผก็บ่รับบ่โทรศัพท์
สะพ่อ
โอ้ยโทรหานี่เห็นว่ารับพัก
ขอเงินแหน่
ขวาง
สะพ่อว่าได้เก็บเห็ดแหม
มันเล่น่กับเพิ่นเพิ่นมาดูมา
เออเออ เออให้ให้น้องต่างน้ำปุ่นคนละ
หวัดดีค่ะก่อน
คนละสิบบาทโอ้ค่ะไปโอ้
อืม โอ้จูงแขนมารับทรัพย์เลย
เออ
ง่ายหายมาผู้หลานก็
เออ เออ
เอามามาบอกเลขผู้ไว้ก่อนสิ
เออ
อืม
ฮะ
บอกเลขตัวไหนเมื่อกี้นี่ว่าดู
เออ
ศูนย์สี่
เอ้า
ศูนย์
เอาศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์สี่บละ
เออ
กับศูนย์ห้า
โอ
เออศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
้กับศูนย์ห้า
อืมเอาอีอีหลาน้อยคือบ่บอกละบัดนี้
มันบ่บอกดอกมันบ่
อืม
ติ
บอกเลขอีเนาะ
ฝันจังไดของงวดที่แล้วเราฟังแหน่ฝันว่าไง
เอางวดที่แล้วก็ฝันเราไปเก็บเห็ดนั่นเด้
เออ
เออ
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้ายนั่นเด้
เออ
ว่าได้สามยังบ่อ่อนนั่นเด้เต็มกระตานั่นเด้
เต็มกระตา
เออ
มันมีหกอยู่มันเป็นหกสามเนาะ
เก็บเห็ดไปเก็บเห็ดเจ็ดหกคนว่าซั่น
อืม
อืม
อ่าว่าหกสามก็บ่ว่าเนาะหมู่เจ้า
มันแม่นบ่ ข้อย
เนาะ
ก็บ่ว่าค้ากันตีซอยกันเนาะ
โอ้ข้อยก็ยังว่ามันแม่นบ่ว่าผมเก็บเห็ดเจ็ด
เออ
อ่า
หกว่าซั่นว่าเห็ดมันก็
อืม
งวดนี้
หายเห็ดมันก็หกตัวซั่นว่า
อืมงวดนี้ เราความฝันให้ฟัง
ได้ครึ่งกับตาครึ่งหนึงมันก็สามตัวเนาะ
มันแบ่งออกสองเนาะ
อืม
เออ
โอ้ย
อืม
มีรถ
อืมเอ้าบาดนี้
โอ้แก่ไม่บาดนี้ที่
งวดนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ใส่ทอง
หือ
ฝันแล้วบาดนี้
ผมอยากเข้ากล้องนะ
เออ
อ่าไม่เป็นไร
อืม
เออเออ
ค่ะตามสบาย
ฝันว่าได้ใส่ทองหลายหลายคนนะ
เออเออ แต่ทองหลายๆเอ้าผู้ใดเอา
ทองมันก็สี
เอา
มาให้ทองถามแหน่
บ่รู้แล้วว่าผู้ใดเอามาให้เนาะ
คือได้ใส่โลดแท้มันเห็นอยู่คอโลดเนาะ
เออ
มันเหลียวเห็นเนาะทองมันเป็นทองแล้วทองมันเป็นสีเด้
อืม มีมีมีคนเอามาให้บ่
มีคนเอามาให้นั่นล่ะให้ไว้
เออผู้ใดเอามาให้
ข้อยก็บ่รู้ว่าผู้ใดเนาะ
เออ
เส้นบางแง่เลยบ่
อืม
มันในเล่าวจักสามเซนนี่ล่ะ
ป๊า
อืม
ว่าโทษ
สามเส้นเส้นละ
ดโธ่
สาม
จักบาทประมาณ
บ่รู้ว่าจักสิ
แต่ว่าสามสามเส้นว่าติ
สามเซน
อ๋อ
ปาดโธ่เต็มข้ออาญาเลย
เต็มข้อซื้อได้แล้วสิปล่อยให้เอาเก็บใส่เนาะ
นี่ เอ้า
ฝันมือขึ้นนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ท้อง
ก่อนช่องสิมา
แม่น
ปา
อืมปานรู้จักเนาะว่าเราสิมาเนาะ
ดพี่น้อง อืม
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 ปาดโทษปาดโทษพอไว้เอ้ย
เอา สิปล่อยให้เด้อ
อืม เออ
เตียวซื้อดอก
อ่ะ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายแม่ได้หาหนึ่งเก้าบ่
ห้าหนึ่งเก้า
อืม
สามตัว
สามตัว
สามตัวเลยพี่น้อง
เอ้ยเสียดายเนาะ
อืม
เฮาเฮามาบ่ทันเฮาบ่รู้ข่าว
เออ
บ่แม่นหันหนูจักโทรก่อนบ่ายสองแม่นบ่
คันรู้ข่าวนี่ได้นำแล้ว อืม
ก็สิโทรหาอยู่
โอ
เอ้อ
พี่น้องเอ้ย
อืม
เอารอติดตามเด้อ
อืม
อืม
งวดนี้เนาะแต่ว่าที่บ่ต้องรอคือฝันต่องวดแล้ว
อืม
มันต้องงวดทองมันเป็นสี่ตัว
น่ะ
โอ้
หึ
ทองตีเป็นสี่เด้ทอง
ทองตีเป็นสี่
ฝันว่าได้เอ่อได้ใส่สร้อยข้อทองคำแมันบ่แม่
ใส่ทอง สามเส้นแหม
สามเส้นเลยลวดเลย เอ้า เขาใส่เทละเส้นแม่ใส่สามเส้นเลยบาดนี้
โอ้ยคันฝันเห็นทองมันสิมีสี่เลยดิ
เคยฝันบ่
เคยฝัน
โอ้
ตอนนั้นฝันเราฟังเลยแม่ฝัน
อ่ะเป็นจังได
มันออกหยังรู้บ่ฮั่นเป็นแหวน
โอ้งวดนั้น
ได้ สี่หาอยู่ได้หาพันอยู่
อืม
แต่
ปีกายนี่
งวดนั้นฝันไว้ในห้องแต่ว่าได้เป็นแหวน
เป็นแหวน
บ่ได้สอยจักเที่ย
อีแม่เตียวสี่หาเลยถือซ้ำ
อืมถือซ้ำ
ก็สิเป็นสี่หาเนาะพูดถึงว่าพูดถึง
อืม
มันเป็นสีเด้ทอง
ต้องเป็นสี่มือ
โอ้
แม่น
เป็นห้า
มือเป็นหาแม่ใส่มือแม่
โอ้ ใส่แหวนไหมติ
โอ
แม่น้
เขาตีจังซั่น
มือเป็นหาได้นี่
อืม
อืม
มือเป็นห้าก็เลยเลยตีสี่ห้า
ปีกายนี่เด็กข่อยบ่ได้ปล่อยมือเจ้าซื้อเด้เนาะ
ถือซ้ำ จักแล้วเนาะมันจำบ่ได้เนาะ
เออ
จำความจำแม่นอยู่เด้บ่บ่
โอ
เออ
รู้หนังสือยังจำแม่นแม่นเด้
้ ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้ฝันได้อีกแล้ว
แม่นฝันได้ใส่ทองสามเส้น
บาดนี้บาดนี้ใส่ทองเป็นเส้น
เป็นเส้น
บ่ได้ใส่แหวนคือเก่า
บ่
อืม
ใส่ข้อ
อืม
ใส่ข้อ
อืม
สามเส้นอีก
สามเส้น
สามอีกมันสิมาตัวใดเรื่องสามนี่
ตีพากันตีซอยกันเด้อ
อ่า
อืม
เจ้าว่าทองเป็นหยังเกาะ
ทองมันเป็นสี่เฮ็ดจังไดก็สี่
สร้อย
โอ้เพิ่นมั่นใจ
สร้อยมันเป็นสี่คำว่าสร้อย
มันใจ แม่น
เออสร้อยทอง
<laughs>
เออเออเออ
ทองมันเป็นสี่
เอาเอฟ ซี ตีซอยกันเด้อครับเด้อแม่พินเพิ่นกำลังอั่นให้ เอฟ ซี ตีซอยอยู่ว่าซั่นว่าอืม
อืม
เฮาสิตีจั่งซี้ฮะ
แต่ว่า ตีจังได
ทองมันก็มันสิห้าสามสี่เป็นสิ
ฮะ
ส่วน
สามห้าสี่เป็นสิติเนาะ
ส่วนตัวแม่บ่เนี่ย
แม่น
โอ้คือส่วนตัวแม่แม่สิสิตีเป็นเพราะว่า
สามห้าสี่
ท้อง ท้องนี่ตีเป็นสี่แล้ว
แม่
เออ
ตีเป็นสี่อยู่แล้ว
สามเซนอยู่แล้ว
สามเส้นแม่เตียวซื้อดินี่
อืม
อ่า
แต่ไว้กัน
สามห้าสี่ไป
สาม
ตีใส่สามห้าสี่เลย
โอ้
ปล่อยเน้นๆหางเดียวไป
อืม โอ
ต้องไล่หางเลย้
สามห้าสี่
น่า
เอาสี่ซะไปมันมันฟังยาก
เอาหยังเอา
เอาสามสี่ห้าซะไป
สามสี่ห้ามันก็ตัวเดียวกันแล้วเนาะสามสี่ห้าสามห้าสี่ก็ตัว
เออ
อันนี้เว้าม่วนเด้อครับเด้อ
เดียวกันนั่นแหละฮะ
เอฟ ซี ครับแต่ว่าเพิ่นตีให้เพิ่นเป็นผู้ฝันเนาะ
เออ
อืม
มันก็ตัวเดียวกันนะ
เอ็น
โอ้
ก็เลยตีเป็นสามตัวเลย
ตามตัวเลย
เข่งเข่งเลยงวดนี้
เก่งๆเลย
ผู้ไปได้เลขบัว
เออ
อืม
โอ้ลืมลืมลงลงเลขหนู
โอ้แม่ตีเป็นสามห้าสี่
สามห้าสี่
มัน
สามห้าสี่สามสี่ห้านี่นะมันก็ตัวเดียวกันนะ
อ่า
ปกติทองมันเป็นหยัง
มันเป็นสี่
เอาถามถามเอาถาม
อืม
อืมเป็นยังไงท่อง
ทองบ่เป็นเก้าบ่
อืมนั่นน่ะสิ
อืมน้ำเน่าเงินข่อยฝันไม่ยังไง
บอกให้เหยียบตรงล้อ
เออ
มันสิเป็นแต่สี่เด้
ติ
แม่น
อ๋อเป็นสี่ก็เป็นสี่ซั่นตามผู้ฝันเนาะ
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าหยังก็อ่า
เออขึ้นขึ้น
ศาสตร์ของแม่แม่พินเพิ่น
น่าสาดเพิ่นสาดเพิ่นเพิ่นเคยฝันว่า
เออ เออ
เพิ่นเคยฝัน
ศาสตร์หรือเส้น
เออเส้นของเพิ่น
เห็นห้อง
เออ
คันคันเป็นท่องสิเป็นซี่
มันสิเป็นสี่เด้
โอ้
เอาแม่พินว่าสี่หยังบัดนี้
เอาก็สามสี่
เอาอีหล่ะเงียบๆก่อนเงียบๆก่อน
อ่า
สามสี่ห้าลงพากันลงรถ
สามสี่ห้า
แม่นสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ลงมาตาย
อืมสามสี่ห้าเด้อ
สามสี่ห้าสามห้าสี่นี่แหละก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้โก้บ่โทรบ่ดอได้ใส่ฮอดสามเส้น
อืม
ผู้
สามเส้นฮะ
อันนี้เลขผู้ใด
อืมเลขแม่พิน
อันนี้เลขหนู
ข่อยให้โชค
อ่าเลขหนู
เออเลขหนูเดี๋ยวสิเขียนให้
คนสิถือกอยู่เด้แบบว่าอั่น
ฮะ
ข่อยให้ดวงคนมันสิถือกเลขอยู่เด้
เออเออ
อืม
ตัวไหนก่อน
ของหนูด่า มันกระบอกเลขไหม
นั่นเนาะ
ศูนย์สี่ห้า
เอา
ศูนย์สี่ห้า
เออ
เอออ๋อคือกันบ้านนี่
เอาเอาสี่ศูนย์ห้าศูนย์นั่นละ
บอกหลายตัวนี่เล็กหน่อยมู่นี่
เออ
โอ้ยก็อยากบอกนะ
โอ้อยากบอกโอ้
เออ พูดพี่น้องเอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ด
พูดพูด
บรรยากาศพุ่นผู้บอก
ปัด
เออ
ผู้บอกเลข
อีปันกระบอกสี่หกเจ็ด
เออสี่โอเค
เอา
เอ อสี่ห้าหกเจ็ดอีกระบาดนี่
เออ
อีปันไหม
อืม
โอ
อย่าลืม
สี่หาสี่หาสอง
้
อย่าลืมขนมนะพี่น้อง
ตัว
แสดงว่า
สองตัวได้ไม่พินบัดนี่
แม่นขนาดตัวนี้
สองตัวเจ้าก็ซื้อสี่ห้าห้าสี่จะบอกว่าสี่ตัว
อ้าหนูว่าเอาสีดำ
ติอื ม
อืม
ผู้ไว้หนูว่าเอาสีดำ
อืม
หนูชอบสีดำ
สี่ห้าห้าสี่
สี่ห้าห้าสี่
โอ้ก็คือแม่ฝันว่าได้ใส่สร้อยข้อทองคำสามเส้นเลย
แม่นเฮาก็ซื้อเฮาก็จะเฮ็ดเลขหามติน่ะ
หืมหามใส่
ที่เขาเอาเลขหามก็ลืมเบิ่งเลขสาม
อืม
เอามาน้องมาไปนั่นยาของที
<coughs>
ซ้ำนี่บ่
ได้ไหม
สามสี่หาสำนันบ่แม่
เดี๋ยวกันรอดไปอยู่อีขวาไปกระตก
บ่มีเก้าใส่แน่ๆแม่นบ่
โอ้คือบ่มักเก่า
บ้าแม่
เอาบ่มาเก้าเอาบ่
มัน
โอ
มีก็บ่มีเท่านั้น
้เพิ่นบ่มัก
แค่มันเก่าเก่ายังพอไหว
โอ้ยก็สิเป็นเก้าสี่เท่านั้นเนาะ
รถไฟโยโย
เก้าสี่หกสี่
อืม
มาด้วยกันนี่แก้ว
เท่านั้นแหล้วหัวขึ้นหัวลงเนาะ
โอ
นั่นนี่เอา
อืม
้
อืม
รถเก๋งคันนึงหันลืมบอกให้เจ้าเบิ่ง
พี่นะคะ
ไอ้รถเก่ง
มันเป็นหยัง
เราคือรถไฟ
ตามโตนั่นดิ
เป็น
มันไปเฮ็ดงานแล้ว
เอา
ขึ้น
ไป
โอ้
รถไฟ
เอา
ทะเบียนมันนี่ยังล่ะ
ทะเบียนมันเก้าหนึ่งห้า
โอ้
อ่ะเงินตก
เก้าสอง
อืม
เงินตก
เอา
ว่างหันแห้ง
เงินตก
มาสิจำให้
เก็บฟ้าไปเร็วๆ
จับจับให้แน่
จับไปทางไหน
ทางใดก็ทางนั้นละจับไปหันละ
อืมจับไปแล้วจับไปเรื่อยๆเลยแม่
หมดทุกทางล่ะเตมานำ
เออ
อาจารย์ค่อยหมุน
กันเนาะ
อัน
เอ้ย
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่ของน้องขวัญเนาะ
มึงลอกกูได้พี่ปันมึงเดินกู
อ่า
แต่สองของของแม่พิษนี่สี่สามสี่ห้าสองตัวสี่ห้าว่าซั่น
แม่น นี่ มึงมันล่ามึงแดงเลย
อืม
คน
ไปไปไป
นี่ไรเจ้าคือบ่ปล่อยตัวนั้นให้ข่อยนำแน่ตัวเดียวนี่
ถึงร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาทจ้า
ตัวใด
เลขหามไหมสี่
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ห้าสี่ไหม
อุ้ยปันไปเป็น
โอ้อาเขียนลงไปสี่
เอา
อะไร
ห้า
ไหม
เอาจังหางได้มักดู
สี่
โอ้ยมัก
โอ
อ่า
้มาหาม
อยู่ อืมมักหามบ่
มักเลขหาม
เพิ่นมักเลขสี่บอกยังไงซะแอดมินจับ
มักหาบ
สี่ร้อยบาทค่ะ
ใจความได้เนี่ย
แม่น
เอาเขียนใส่ๆเนาะเขียนล่างไปแล้วไป
เขียนไปยังไงเออ
สี่ร้อยบาทค่ะคุณมีเงินไหมคะ
สี่ห้าสี่ หามันเป็นเลขหามเนาะ
มีค่ะ
เออ
ไหนคะอยู่ข้างล่าง
โอ้ ที่แรกๆก็ย่ำมันอยู่นี่แหละป่ะแม่สี่ห้า
อยาก
แม่น
ห้าสี่อยู่นี่บ่
เออ
อ่า
สี่สี่
มานั่งแลกกันปะ
สี่ห้าสี่นะคะตาสีหามเพิ่นว่า
น้องไปแลก
ตัวนี้มักสุดบ่
น้องแลกกันเด้อ
เออนั่นล่ะ
มาคักๆคือสี่
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้นั่นสั่งเขาไว้แล้วเด้น่ะ
เอา
สั่งตัวไหนแม่สั่งตัวไหน
ที่ ตัว
อืม
สั่งตัวนี้ละนี่นี่
อืม
ฮะ
นี่แม่ไปสั่งตัวนี้ไว้
สามโอ้
ตั้งใจ
นี่
ปันยังตัวเล็ก
สี่ห้าสี่นี่
อืม
อยู่เลยปันน้องแลนเล็ก
เอาสร้างสี่หาสี่พี่น้อง
เอามักเพิ่นสั่งตัวนี้นะครับเด้อ
อื ม
เอฟ ซี ครับ
อืม
โอ้เอามาน้องมาเป็นมา
อืม มักตัวนั้น
ให้แม่ปันมาได้ใส่ท้องมันสิเป็นจังซี่โลดแม่
ที่
ทำนองมันแม่
ท้องนี่สี่มาเนี่ย
โอ้
มาแน่
อืม
เอาตัวเดียวสี่ได้อพี่น้องเด้อตัวเดียวสี่ได้อพอไหว
ตัวเดียวสี่
งานแล้ว
สี่น่ะเนาะ
มันคือว่าลงสี่ให้ตัวเดียวกัน
สีโลกยังไงล่ะปัน
อืมสี่ก็มีตัวเดียววงตัวเดียวไปเลย
ว้า
อ่า
ก็ได้
ฟ้าฟ้าเปิดน้ำ
ให้เขาวิ่ง
เพราะว่ามีท้องดิ
เอาตัวหน้าละ เออมีทองเนาะซองสามเส้นอีกละ
แต่เราไม่อยากเล่นน้ำเพราะว่า
อืม
พระก็โทรมาถามดีดีพระ
อุ้ย
อืม
เออ
พระทั้งโคราชดิ
อืม
เล่นน้ำดีกว่า
โอ้สร้างเพิ่นต่อเพิ่นอยากได้เลขนำหั่นล่ะเพิ่น
แมนแมนแมน
สนุกสนุกสนุกเราขอเล่นด้วย
แบ่งปัน
พระเจ้าสิเอาไปปล่อยต่อ
อืม
เฮ้ยเราขอเล่นด้วย
เออสร้างเพิ่นต่อแม่อย่าไปเว้าถึงเพิ่น
อืม
ตาพีขับเร
เออ็แบ่งปันให้ละให้ทุกคนนั่นล่ะเฮาฝันดีเนาะ
วๆตาพีขับเร็วๆหนูยังเล่นน้ำอยู่เนี่ย
เออ แบ่งปันให้ทุกคนให้เพิ่นได้ทุกคนนั่นล่ะเป็นบุญตัวเพิ่
อืม
แม่น
นว่า
ค่ะ
เป็นบุญคือว่านั่นล่ะ
อืมแม่น
ค่ะ
เฮาส่งบุญไปเรื่อยส่งบุญไปเรื่อย
อืม
เร็วๆตาบี
อืมได้แต่ผู้มีบุญผู้มีบุญผู้บ่มีบุญก็บ่ได้เพิ่นว่าอืม
ค่ะ
เร็วๆ
ราศีกันสิบอกเลขคนถือเด้
ได้
ราศี
เออ
แม่
กัน
โอ
แม่ราศีกันเด้ปีนี้
้ราศีกันบ่
โอ้จะให้โชคคน
อืม
ให้โซ่คน
อืม
โอ้
ขอถือน้ำนะขอถือน้ำนะ
อืม อืม
อืมเอาถือ
เอาถือเอาถือ
เอาเอาเอาหวัดนี่
ถือจากถือ
ถือให้ผู้ไว้
เอาเอา
อ้าว
เอาถือให้ผู้ไว้ยก
เอาอยากถือ
อ่า
อืม
ยกให้
ถือ
อยากถืออยากบอกเลข
ผู้ไว้
ของเพิ่นก็มีส่วนหนึ่งคือกันอยู่ในหันพี่น้อง
เออ เออ
ของเพิ่นก็มี
หาพิจารณาดู
อืม
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ของเพิ่น
เออ
นะคะแคปภ
อืม
อืม
าพ
เดี๋ยวไปถามผู้ไว้ดิ
โอ
ต่อไป
้
ฮะเอาปวดแขนดิอย่าเพิ่งยก
เอาจังซั่นละ
ยกคนโดน
ยกยกให้ผู้ไว้ดี
พี่น้อง
อืมอืมยกคนโดนยกคนโดน
ๆนายเนาะหลานก็ดี
ก็คือแม่พิมพ์ฟันได้จังซี่ก็
นี่แม่กันโยกทำไม
เออนั่นเห็นบ่
ตีออกมาได้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มันหนัก
ครับผมเอา
เอาขอให้มีโชคมีหมานำกันสำหรับคลิป
อายก
ครับ
นี้ครับ
เดี๋ยวแม่
อ่
ผม
อ่าทางนี้ด้วยแม่
า
ขอบดีขอบ
อ่า
เอา
ขอบคุณขอบคุณเด้อไปพินเด้อ
ค่ะ
เอาแม่งแดงให้หนู
เอาเฮงเฮงแคปภาพ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแบงแดงให้หนูหนูถือ เอาสีดำนี่แม่มีแบงแดงปะ
โอ้
อันมาหกสามก็พากันถือด้วยเนาะ
หลายสีแล้วบันเริ่มสิหลายสี
ที่เอา